ลง
ลงนะ อ้าวใครออกมาแล้วเดี๋ยวที่ดิ เออเออ เออ
อย่ามาบังค่อยนะ
บังค่อยนะ ค่อยมาก่อนนะ
มา
ไปเลยนู่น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 ทางนู้นยังไม่เต็มทางนู้นยังไม่เต็ม
ใครมาบังกันนะ เออ บังออกลงมาหน่อยลงมาหน่อย
อ๋อ
มา
ทางหน่อย
ฮะ นี่นั่งนะนี่
อย่าบัง
โอ้ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวไอ้ทางค่อยนะทางค่อยนะ
ถ้าอยู่หน้าก็ตามลงนะคะ
เอา
เพราะว่าจะบังคนข้างหลัง
เออ
อาชัยถือให้ป้าด้วย
โอ้ยเราอยู่พิธีว่ะไม่ดี เออพิธีว่าเราย้ายมุมก่อนเดี๋ยว
เจ้านั่งนะเข้าไปนั่งข้างในนี่เจ้านะนี่เข้าไปนั่ง
มันมีที่เข้าแล้วไม่เป็นไรเอาตรงนี้
นั่งเอาคนที่นั่งนะ
โอ้โหวันนี้แต่งชุดอะไรเนี่ย
ตอนนี้จะได้อยู่ประมาณ
ประมาณนี้ด้วย
ป้ายิ้มเราก็ดีใจแล้ว
ยายก็ว่าหยอกเฉยๆ เขาก็รู้แล้วว่ายายหยอก ว่าแห้งๆนะคือบ่ได้ยินแท้ ฮะ
ไม่ได้ยินเลย
ก็พยายามที่เหลือก็ยังติดต่อกันที่นี้ก็เลยมีตามลำดับนะครับ ผมไม่พูดรายละเอียด ก็ มีใครสงสัยอะไรบ้างในเรื่องของ การสืบพยานหลักฐาน
ไม่เตรียมคำถามเลยใช่ไหม
อ๋อ เตรียมอยู่ครับผม
ถามเลยพี่
ก็นะครับ จากนะ <laughs> ช่องอิสระนะครับ อยากจะถามว่าจากการที่สืบพยานมาตั้งหลายหลายปากเนี่ยนะครับ หลายวันเนี้ย ที่ท่านทนายคิดว่าคดีนี้จะจบภายในปีนี้ไหมครับ
คดีนี้ก็คือไม่แน่ว่าจะจบภายในปีนี้หรือไม่นะครับเพราะว่าที่ผ่านมาก็มีการเลื่อนการสืบพยาน เรื่องการสืบพยานนะครับ คือ ทางศาลท่านก็ดีทางอัยการก็ดีและทางทนายก็ ทุกฝ่ายทำงานเต็มที่นะครับผมเต็มเวลาเช้าจนเย็นอย่างนี้เลยนะครับ ปรากฏว่าการสืบพยานก็ไม่ได้ตามกำหนดนัดเท่าไหร่มากนะเพราะว่าพยานแต่ละปากคาดการณ์ว่าจะสืบ ให้เสร็จภายในช่วงเช้าหรือช่วงบ่ายมันก็ไม่จบอย่างนี้นะฮะ บางปากก็ใช้เวลาประมาณเป็นวันหรือวันกว่าวันครึ่งหรือ2 วันถึงจะจบได้ เนื่องจากว่าข้อเท็จจริงในคดีมีรายละเอียดมากนะครับ ก็ในส่วนของจำเลยก็ สู้ไปตามพยานหลักฐานที่มีอยู่ข้อเท็จจริงมันเยอะนะฮะคือ การดำเนินคดีของเจ้าพนักงานตำรวจที่ดำเนินคดีเป็น1 ปี ปีนะฮะมันมีข้อเท็จจริงรายละเอียดมาก ก็ในส่วนของทนายจำเลยอย่างที่ว่าทนายจำเลยก็มี2ท่าน และพยานหลักฐานใน คดีก็มีจำนวนมาก ก็ถามค้านเต็มที่นะฮะในส่วนของคดี ศาลท่านก็ให้ความกรุณา ให้จำเลยต่อสู้คดีอย่างเต็มที่ครับ ก็คาดว่า ภายในปีนี้อาจจะยังไม่จบได้ นะฮะอาจจะเลื่อนไปปีหน้าได้ครับ เพราะว่า สืบโจทก์ยังมีเหลืออีกเยอะพยานโจทก์ ยังมีเหลืออีกเยอะครับ
เอกสารมันเยอะ มันมีทั้งหมด
ครับผม
ทนายมีความกังวลอะไรไหมกับคดีนี้ครับ
918 หน้า
ก็ทุกคดีก็ในส่วนของทุกคดีนะฮะในส่วนของคดีนะฮะ ในส่วนของคดีนะที่ดำเนินคดีนี้มาก็ ขอสงวนไว้นะฮะคือไม่เปิดเผยในเรื่องคดีบทพิจารณาของศาลพยานแต่ละปากให้การยังไงอะไรยังไงอันนี้ขอ ปกปิดไว้นะฮะเป็นบทพิจารณาของศาล
ไม่อาจก้าวล่วง
นะครับ ก็ไปเข้าร่วมได้ ก็กระบวนการก็เป็นไปตามที่ศาลกำหนดนัดไปนะฮะคือไม่เปิดเผยในเรื่องของคดีนะว่าเป็นยังไงนะครับ ก็เพียงแต่พูดว่าในส่วนของคดีเนี่ย ในส่วนของทนายจำเลย หรือทีมงานก็เราก็ดำเนินคดีและสู้คดีให้จำเลยอย่างเต็มที่ครับ
ตอนนี้ที่ถามว่ามี พยานเหลืออยู่เท่าไหร่ครับ
พยานเหลืออยู่นะครับ